ทำไมต้องเลือกอาจารย์ที่เชี่ยวชาญเท่านั้น อาจารย์ที่เชี่ยวชาญจริงๆ ไม่ได้มีแต่คาถาอาคมที่แข็งแกร่ง แต่พวกเขามีบารมีและพลังจิตที่สั่งสมมาจากการปฏิบัติธรรม การทำความดี และการฝึกฝนอย่างยาวนาน ทำให้สามารถควบคุมและปัดเป่าพลังงานชั่วร้ายได้ ความรู้ความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในศาสตร์ลี้ลับ พลังงาน และกฎแห่งกรรม ทำให้รู้ว่าจะต้องแก้ที่ต้นตออย่างไร เพื่อให้คุณไสยหมดสิ้นไปจริงๆ ความเสียสละ อาจารย์เหล่านี้ต้องยอมรับความเสี่ยงที่จะโดนผลกระทบจากคุณไสยนั้นด้วยตนเอง เพื่อปกป้องชีวิตของคุณ นี่คือความกล้าหาญที่น้อยคนนักจะมี ดังนั้น การจะหาอาจารย์ที่รับแก้คุณไสย คุณต้องพิจารณาให้ดี อย่าเห็นแก่ของถูก หรือใครที่อ้างว่าแก้ได้ง่ายๆ เพราะนั่นอาจนำมาซึ่งหายนะที่ใหญ่หลวงกว่าเดิม เลือกอาจารย์ที่มีชื่อเสียง มีบารมี และเป็นที่ยอมรับจริงๆ เท่านั้น เพื่อความปลอดภัยในชีวิตของคุณ และคนที่คุณรัก คุณพร้อมแล้วหรือยังที่จะเลือกอาจารย์ที่เหมาะสม เพื่อปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการแห่งมนต์ดำ ทักและปรึกษาทันที เราคือผู้เชี่ยวชาญด้านการแก้คุณไสยมนต์ดำทุกชนิด ทุกรูปแบบ พร้อมจัดการถอนคุณไสยมนต์แบบถอนรากถอนโคน แก้ครั้งเดียวหลุดจบ 100% สำนักอาจารย์นิตยาธิดาจักรวาล